สวัสดีครับ ตามที่มีการจุดประเด็นในสื่อนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกสสในระบบบัญชีรายชื่อ โดยให้มีเฉพาะสสเขต 500 คนนั้น บางคนได้พูดไปในทำนองว่าพรรคเพื่อไทยต้องการทำเช่นนี้ เพราะต้องการลดความได้เปรียบของพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเป็นความเท็จโดยสิ้นเชิง ผมคิดว่าเป็นจินตนาการบริสุทธิ์ของผู้ที่จุดประเด็นนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยมีความคิดนี้ ผมไม่เคยได้ยินการพูดคุยในพรรค ในทางตรงกันข้ามพรรคเพื่อไทยในรัฐสภาสมัยนี้ก็ได้เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดในลักษณะที่จะแก้รัฐธรรมนูญรายประเด็น เพื่อที่จะไปยกเลิกสสในระบบบัญชีรายชื่อจึงไม่เป็นความจริงครับ นอกจากนั้นผมอยากเรียนเพิ่มเติมนะครับ ในมาตรา 256 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จในวาระ3เนี่ยจะต้องมีการได้รับเสียงสนับสนุนจากสวประมาณ 67 คน แล้วก็จะต้องได้รับเสียงจากฝ่ายค้าน120% ของจำนวนเสียงของฝ่ายค้าน ก็คือพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลรวมกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวว่าพรรคฝ่ายค้านก็สามารถวีโต้การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงใดๆเลยนะครับ อยากจะเรียนให้พี่น้องได้ทราบจะได้ไม่เกิดความสับสน เพราะฉะนั้นการไปพูดคุยกันในลักษณะว่าพรรคเพื่อไทยต้องการแก้กฎกติกาเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ จึงเป็นเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง และก็เป็นการถกเถียงในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงครับ